รักษาเนื้อรักษาตัวมาปีกว่า หลบซ้ายหลบขวา ไอ้เจ้าโควิด นะ ยอดตอนนี้กำลังลงด้วย นึกว่าจะรอดแล้ว สุดท้ายก็ไม่รอด <laughs> เมื่อวานก็ลองเอาไอ้เล็กๆอะไรมาลองทดสอบตรวจดูก็2 ขีดนะตอนเที่ยงแล้วก็ไปโรงพยาบาลให้เขาสวอปอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็รอผลอยู่นะโอ้นะรักษาเนื้อรักษาตัวมาปีกว่าแล้ว นึกว่าจะรอด <laughs> เออโรคนี้โดยมากก็คือ เวลานอนเนี่ยมันจะแน่นๆอย่างเงี้ย แล้วก็หายใจลำบาก แล้วก็จะมีไอเป็นครั้งเป็นคราว แต่โชคดีนะ ที่ผมฉีดยาไว้เข็มหนึ่ง แล้วก็ทางญาติผมทางพี่สาวแล้วก็แฟนเขาฉีด2 เข็ม อาการข้างเคียงก็ไม่มีนะ ก็เหมือนทั่วๆไป กินอาหารก็ยังอร่อยใช้ได้นะพอดีหลายคนก็แนะนำให้กินในฟ้าทะลายโจรเมื่อวานเย็นก็กินไป3 เม็ด แล้วก็ก่อนนอนอีก3 เม็ดกลางคืนนอนก็หายใจดีดีขึ้นเลย โอ้ยอมรับว่าฟ้าทะลายโจรนี่เยี่ยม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 นะแต่อันนี้วันแรกเริ่มเข้านะ เข้าก็รักษาตัว 14 วันนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้นะโอเค สู้ๆครับ